สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งของเราทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับวันนิสามิวสิคค่ะ และวันนี้นะคะหนูนะคะมีสินค้าดีๆมานำเสนอพี่ๆนะคะ ซึ่งนั่นก็คือ นี่นะคะคือ อี คิว ตัวนี้นี่เองค่ะ อยู่ข้างๆนี้แล้วนะคะ อยู่ข้างๆหนูแล้วนี่นะคะ อี คิว ตัวนี้นะคะ หลายๆท่านอาจจะตามหานะคะ แต่ว่า อาจจะ หาที่ซื้อไม่ได้นะคะ หรือว่าไม่รู้จะสั่งซื้อที่ไหนนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้านเรามีจำหน่ายนะคะ อี คิว รุ่นนี้นะคะ เป็นของยี่ห้อ Best นะคะ รุ่น บี เอส เอส เก้าหกหก นะคะ เป็น อี คิว หน้าเขียวนะคะ สไลด์ยาว สองชั้นนะคะ ส่วนฟังก์ชันและ มีอะไรมั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแนะนำให้พี่ๆได้รู้จักกันนะคะ ว่าตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรยังไงและเราจะลอง test เสียงให้พี่ๆฟังกันด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคลิปไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปให้พี่ๆได้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ดูฟังก์ชันของเขานะคะ ว่ามีตัวไหนที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็จะเสียงดีขนาดไหนนะคะ ไปดูไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ วันนี้แกะกล่องออกมาแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูหน้าตาชัดๆของเขากันเลยนะคะ เป็น อี คิว สองชั้นสไลด์ยาวนะคะ เป็นของยี่ห้อ Best บี เอส เอส เก้าหกหก นะคะ หน้าเขียวค่ะ นี่นะคะ ปุ่มแรกนะคะ เป็นปุ่มลดเสียงแหลมเพิ่มเสียงแหลมนะคะ ปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มเพิ่มเสียงเบสนะคะ และปุ่มนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงแหลมเหมือนกันค่ะ ปรับเสียงแหลมค่ะ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม volume นะคะ และปุ่มนี้ก็ volume เหมือนกันค่ะ volume ข้างบนข้างล่างนะคะ ค่ะ อันนี้ด้านล่างก็จะเหมือนกับด้านบนเลยนะคะ และปุ่มสีแดงนะคะ เป็นปุ่ม สวิตช์ปิดเปิดนะคะ โอเคค่ะ ฟังก์ชันหน้าเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ ลองเล่นดูและปรับดูนะคะ สำหรับลูกค้าที่ได้ไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังของ อี คิว นะคะ ก็จะเหมือนกันกับ อี คิว ทั่วไปเลยนะคะ ก็จะมีปลั๊กไฟนะคะ และแจ็คด้านหลังก็จะรองรับแบบแจ็คโฟนนะคะ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะคะ ได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ อันนี้ด้านข้างค่ะ นี่นะคะ หน้าตาด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมี โอเคค่ะเพื่อนๆเราได้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสเสียงให้ฟังกันนะคะ ตอนนี้ตรงนี้เปิดเครื่องเลยนะคะ ไฟเข้าแล้วเรียบร้อย นี่
นี้ได้พ้นออกจากที่ฮิโนกิมาชาน้อยลอยลงทะเลหลวง ลาวากวงเขตกวงแปซิฟิกกระดิ่งทางตะวันวันเธอเพื่อนพาไทยน้อง มองวังกำปูฉลามหรือว่าช้างพัดบ่มีพญานาคคือดังดังฝันว่า แล้วดันดันดุงลอยหาเห็นหูฝูงโลมาตกดีบนเล เฮโฮโฮก้องข้าเถื่อนฝุ่นแมงกะพุนและมาเดิมสู้กันตีบอยเฮ็ด วยสวยหวยเราปะกะลังแกขี้ดังให้ป้าทูละทุสบู่ให้โลโลโลปานีโมนอนนาเลี้ยงไก่น้ำจะลอยเข้าไก่อะไรเอิญเลยทาง ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากหินที่ญี่ปุ่นเอเชีย คนว่าตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เพียงตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแค่เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญสาลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดักตกด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไป นีโมก็
ค่ะโอเคค่ะ น้ำเสียงเป็นไงกันบ้างคะ ชอบกันไหมคะสำหรับ อี คิว รุ่นนี้นะคะ สำหรับ อี คิว รุ่นนี้นะคะ ราคาค่าตัวเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ และมีบริการเก็บปลายทางแล้วนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ นี่นะคะหน้าตาของเขานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรมาสั่งซื้อได้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ไลน์ก็ตาม ไอ ดี เบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า แปด ค่ะ วันนิสามิวสิคนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือทาง Facebook นั่นเองนะคะ Facebook ก็ชื่อวันนิสามิวสิคเลยนะคะ ราคาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เสียงดีขนาดนี้ถือว่าราคาไม่แพงมากนะคะ ก็ฝากลูกค้าฝากพี่ๆชาวเครื่องเสียงของเราไว้ด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องด้วยนะคะ ที่ช่องวันนิสามิวสิคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คอยดูว่าหนูจะเอาอะไรมารีวิวให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ